บัญญัติไตรยางศ์คือการเปรียบเทียบสัดส่วนเพื่อหาค่าที่ 3 จากความสัมพันธ์ของจำนวนสองจำนวน หรือพูดง่ายๆว่า การเทียบบัญญัติไตรยางศ์คือการหาจำนวนที่ 3 เมื่อรู้จำนวนที่ 1 และจำนวนที่ 2 อยู่แล้ว ซึ่งเรียกว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ โดยความสัมพันธ์ของบัญญัติไตรยางศ์จะแบ่งออกเป็น 2 กรณีคือ 1. การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางเดียวกัน เรียกว่า บัญญัติไตรยางศ์แบบแปรผันตรง 2. การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางตรงข้าม เรียกว่า บัญญัติไตรยางศ์แบบผกผัน คน 3 คน กินอาหาร 7 จาน ถ้าทุกคนกินอาหารเท่ากัน คน 15 คนจะกินอาหารได้กี่จาน ช้อยข้อที่ 1 25 จาน ช้อยข้อที่ 2 35 จาน ช้อยข้อที่ 3 37 จาน ช้อยข้อที่ 4 40 จาน เราไปดูวิธีคิดกันค่ะ
จากโจทย์ข้อ 1 นะครับ คน 3 คนกินอาหารได้ 7 จาน ถ้าทุกคนกินอาหารเท่ากัน คน 15 คนจะกินได้กี่จาน เรามาวิเคราะห์โจทย์กันนะครับ จากโจทย์ข้อนี้จะมีจำนวนอยู่ 2 ปริมาณ คือจำนวนคนและจำนวนจาน ถ้าทุกคนกินอาหารเท่ากัน คน 15 คนจะกินได้กี่จาน จะเห็นว่าจำนวนคนเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็น 15 คน ดังนั้นก็จะต้องกินได้มากขึ้น ข้อนี้จึงเป็นบัญญัติไตรยางศ์แบบสวนตรงนะครับ สิ่งที่เขาต้องการหาคือจำนวนจานที่คน 15 คนกินจะได้กี่จานนะครับ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั้น เราจะต้องนำเอาตัวที่ต้องการหาไว้ทางขวามือเสมอนะครับ เราก็นำข้อมูลด้านบนลงมาใส่นะครับ คน 3 คนกินอาหารได้ 7 จาน ถ้าทุกคนกินอาหารเท่ากัน คน 15 คนจะกินอาหารได้กี่จาน เราก็นำ 15 ไปคูณกับ 7 โดยการคูณไขว้นะครับ และนำ 3 มาหาร ไม่ว่าจำนวนซ้ายบนจะเป็นจำนวนใดก็ตาม ให้นำลงมาหารทันที เพราะเป็นแบบสวนตรง จะต้องนำจำนวนซ้ายบนมาหารเท่านั้น ดังนั้นเราก็จะได้เป็น 15 คูณกับ 7 หารด้วย 3 เท่ากับ 35 นั่นเองครับ
ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ 2 35 จานค่ะ วินทำงานเสร็จอย่างหนึ่งภายในเวลา 40 นาที แววทำงานอย่างเดียวกันเสร็จภายในเวลา 1 ชั่วโมง ถ้าสองคนช่วยกันทำงานจะเสร็จภายในเวลากี่นาที ช้อยข้อที่ 1 30 นาที ข้อที่ 2 24 นาที ข้อที่ 3 20 นาที และข้อที่ 4 15 นาที จากโจทย์นะคะ โจทย์ต้องการรู้ว่าถ้าสองคนช่วยกันทำงานจะเสร็จในเวลากี่นาที เราจะแยกวินและแววให้เห็นภาพก่อนนะคะ และคิดเป็นเศษส่วนค่ะ เพื่อให้คิดง่ายขึ้น เราจะแทนค่าเป็น 1 นาทีของวิน จะได้เป็น1ส่วน40ค่ะ เพราะว่าวินทำงานเสร็จภายใน 40 นาที ส่วนแวว 1 นาทีของแวว คิดเป็น1ส่วน60 เพราะว่าแววทำงานเสร็จใน 1 ชั่วโมงค่ะ แต่โจทย์ต้องการรู้ว่าถ้าสองคนช่วยกันทำงาน จะใช้เวลากี่นาที เราจะแทนเป็น 2 คน 1 นาที ก็คือเอาเวลาของวินและแววมาบวกกันเลยค่ะ จะเป็น1ส่วน40 บวก1ส่วน60 ทำการคูณไขว้กันได้เลยค่ะ ส่วนข้างล่างนี้ก็เอามาคูณกันได้เลย จะได้เป็น 40 คูณ 1 จะได้เป็น 40 60 คูณ 1 จะได้เป็น 60 ส่วนด้วย 40 คูณ 60 จะได้เป็น 2,400 นะคะ ก็จะได้ 100 ส่วน 2,400 เราตัดทอนได้เลยค่ะ จะได้1ส่วน24 หรือ 24 ค่ะ นี่คือคำตอบ เราก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วคือ 24 ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ 2 24 นาที